ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเอาผสมกันนะคะ ก็ เป็นความชอบส่วนตัวเอา นี่ค่ะ ผสม ในแก้วเดียวกันนะคะ ทานกับสิ่งนี้ ทานกับสิ่งนี้ ออกไปแล้ว โอเค จบ จะใช้สองอย่าง ดูมารวย <laughs> มารวย ทำท่าเว้าวอนจังนะเธอนะ หืม หืมจนมาดีก็หืม ไม่สนใจทั้งนั้นชนะแล้วนี่ได้พื้นที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาขอนำเสนอสิ่งนี้ค่ะ กล้วยตากที่คุณครูตาก เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเอากล้วยสุกนั้นเอามาตากสองแดดแล้วก็เอาไปนึ่ง แล้วก็เอามาตากจนกระทั่งออกมาเป็น กล้วยนึ่งตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการถนอมอาหาร เช้านี้คุณครูก็เลยถือโอกาสมาทานกับนี่ค่ะ สิ่งนี้กาแฟค่ะ กาแฟคุณครูใช้สองรสเลยนะคะ นี่ใช้รสนี้นี่ เนสกาแฟนะคะกับเอสเพรสโซ่นะคะสองอย่างผสมกันรสชาติจะเป็นยังไงนั้น ก็ลองมาร่วมทานกับคุณครูเลยนะคะ นี่ค่ะ กล้วยตาก กล้วยตากค่ะ หนึบหนึบ ทานกับกาแฟ อร่อยค่ะ อร่อย เนสกาแฟกับเอสเพรสโซ่ผสมกัน แล้วก็มาทานกับกล้วยตากแห้ง เข้ากันค่ะ ค่ะ นอกจากทานกาแฟกับกล้วยตากแล้วนะคะ คุณครูก็ยังมีสิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ปาท่องโก๋กรอบๆ แล้วก็นี่ค่ะ ยกมาทั้งครัวเลยนะคะ แต่ก็คิดว่าคงจะ ทานได้ไม่ครบนะคะ เพราะว่ามันหลายอย่างเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปรวนกวนในท้องเอานะคะ คุณครูก็เลยทานกับ กล้วยตากก่อนเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้จะมาทานกับปาท่องโก๋ค่ะเพื่อนๆ ดีค่ะ เอาไว้ก่อน เอาไว้มื้อหน้า เยี่ยมจริงๆ ทานกับ กล้วยตากก็อร่อย ทานกับปาท่องโก๋ก็ชอบ กล้วยตากเขามีรสหวานนะคะ ที่คุณครูจะนำเสนอก็คือเขามีรสหวานหนึบ เหนียวอร่อย เนี่ยทานกับกาแฟ เอสเปรสโซ่กับเนสกาแฟผสมกัน ก็โอเคเลยนะคะ เพราะรสหวานเนี่ยช่วยให้เราทานกาแฟอร่อยขึ้น แต่ส่วนปาท่องโก๋นี้ ก็ มันค่ะ สรุปต้องมีสามสิ่งรวมกันนะคะ คือกาแฟรสนี้ แล้วก็กล้วยตาก แล้วก็ปาท่องโก๋ทานกันสามอย่าง
ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมดื่มกาแฟกับกล้วยตากแห้ง และปาท่องโก๋อร่อยๆมื้อเช้านี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ และมาชมความน่ารักของน้องมาดีและมารวยที่เขาทานอาหารไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เขาอิ่มแล้วค่ะ เขาก็จะมีความสุข ค่ะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยจะทำยังไงดีลูก จะทำไงดีลูก แบ่งกันนะครับ แบ่งกันนะครับ ดูมารวย <laughs> มารวย ทำท่าเว้าวอนจังนะเธอนะ จนมาดีก็หือ ไม่สนใจทั้งนั้นชนะแล้วนี่ ได้พื้นที่แล้วนี่ ใช่ไหมครับ ดูสิมารวย เห็นมารวยไหมเนี่ย